เกาหลีใต้ถือว่าประเทศของพวกเขาอยู่ในภาวะสงคราม ดังนั้นจึงต้องมีการเกณฑ์ทหาร และที่สำคัญ ต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศหลาย ๆ อย่างภายในประเทศ เนื่องจากหากว่าสงครามได้เกิดขึ้น และจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีป้องกันประเทศจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งอยู่ห่างไกลเหมือนกับในอดีต ก็จะทำให้เสียเปรียบอย่างมากในการรบ ดังนั้นหลายปีที่ผ่านมาเกาหลีใต้จึงได้เร่งพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศอย่างหนัก และพวกเขาสามารถเปลี่ยนจากการพึ่งพาสหรัฐอเมริกา ไปสู่การพึ่งพาตนเองได้อย่างน่าทึ่ง ซึ่งนอกจากการผลิตขึ้นเพื่อใช้งานในประเทศ เทคโนโลยีป้องกันประเทศเหล่านี้ยังถูกส่งออกไปยังต่างประเทศ ภายในระยะเวลาไม่กี่ปี เกาหลีใต้ก็ประสบความสำเร็จในการส่งออกอาวุธ และกลายเป็นผู้ค้าอาวุธรายใหญ่ของโลก ติดอันดับท็อป 10 ประเทศที่ส่งออกอาวุธรายใหญ่ของโลก ซึ่งดูเหมือนกับว่าในจำนวนเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่เกาหลีใต้พัฒนาขึ้นในประเทศ สิ่งที่น่าสนใจและหลายสื่อจับตามองก็คือ การพัฒนาและการส่งออกเครื่องบินรบของเกาหลีใต้ ปัจจุบันเกาหลีใต้ส่งออกเครื่องบินรบ 2 แบบได้แก่ FA-50 บทบาทเป็นเครื่องบินรบหลากบทบาทขนาดเล็ก T-50 มีบทบาทเป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูงความเร็วเหนือเสียง และเครื่องบินโจมตีเบา ซึ่งสื่อต่างประเทศนำเสนอข่าวเครื่องบินดังกล่าวอย่างหนักในช่วงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีข่าวว่า เกาหลีใต้กำลังทำตลาดเครื่องบิน FA-50 อย่างหนัก หวังเอาชนะเครื่องบิน F-16 บล็อก 70 จากสหรัฐอเมริกา และJAS39 จากสวีเดน ในตลาดค้าเครื่องบินรบในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งในภูมิภาคนี้หลายชาติกำลังพัฒนากองทัพให้ทันสมัยด้วยการปลดประจำการเครื่องบินเก่า และจัดหาเครื่องบินรบใหม่ ซึ่งเครื่องบินที่ชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องการก็คือ เครื่องบินที่ทันสมัย โดยคำนึงถึงต้นทุนและการจัดตำแหน่งเชิงกลยุทธ์เป็นสิ่งสำคัญในการพิจารณาจัดหาเข้าประจำการ สื่อต่างประเทศเจ้าหนึ่งคาดว่า FA-50 จะสามารถเอาชนะ F-16 บล็อก 70 จากสหรัฐอเมริกา และJAS39 จากสวีเดนในตลาดค้าเครื่องบินรบในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ เนื่องจากเกาหลีใต้นำเสนอเครื่องบิน FA-50 ในฐานะทางเลือกที่คุ้มค่าและอเนกประสงค์ มันสามารถใช้งานอาวุธได้คล้ายกับเครื่องบิน F-16 และJAS39 ไม่ว่าจะเป็นอาวุธอากาศสู่อากาศหรืออากาศสู่พื้น รวมถึงอากาศสู่ทะเล และนอกจากนั้นยังสามารถใช้งานอาวุธที่ผลิตขึ้นโดยเกาหลีใต้ได้แทบจะทุกรูปแบบ มันมีความอเนกประสงค์พอๆกับ F-16 และ JAS39 แต่ FA-50 มีราคาที่ถูกกว่าราวครึ่งหนึ่ง นอกจากนั้น FA-50 ยังมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา หรือค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินน้อยกว่า F-16 บล็อก 70 และ JAS39 อย่างมาก ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เกาหลีใต้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ในการจำหน่าย FA-50 ให้กับชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันถูกเลือกโดยกองทัพอากาศฟิลิปปินส์และล่าสุดกองทัพอากาศมาเลเซียที่ขาดแคลนกำลังรบทางอากาศ พร้อมกับมีขีดจำกัดทางด้านการเมืองค่อนข้างมากทำให้จัดหาเครื่องบินรบจากตะวันตกได้ยากลำบาก และจะซื้อเครื่องบินรบรัสเซียเหมือนในอดีตก็อาจจะถูกคว่ำบาตรพวกเขาก็ได้เลือก FA-50 ให้เป็นผู้ชนะในโครงการค้นหาเครื่องบินรบแบบใหม่เช่นกัน ซึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีผู้ใช้งาน FA-50 มากขึ้นหรือไม่ในอนาคตอันใกล้เรายังคงต้องติดตามต่อไป อย่างที่ทุกท่านทราบดีว่าเกาหลีใต้เริ่มพัฒนาเครื่องบินฝึก T-50 ก่อน โดยใช้เครื่องบิน F-16 เป็นต้นแบบ หลังจากที่ T-50 ประสบความสำเร็จ เกาหลีใต้จึงได้ลงทุนพัฒนา FA-50 ที่มีความสามารถสูงกว่า โดยต่อยอดมาจาก T-50 ซึ่ง FA-50 มีถังเชื้อเพลิงที่มีขนาดใหญ่กว่า มีระบบการบินที่ดีกว่า และมีระบบ Data Link ล่าสุดมีข่าวว่าเกาหลีใต้กำลังพัฒนา FA-50 รุ่นที่นั่งเดียวที่มีความสามารถสูงสุด ซึ่งการที่มีที่นั่งเดียวทำให้สามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้อีก และอาจจะมีราคาไม่สูงมาก เนื่องจากไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์ของนักบินที่ 2 และอาจจะมีการติดตั้งเรดาร์แบบ AESA อีกด้วย